ณวัฒน์ฟาดเดือดน้ำเพชรอิสรีเลยลั่นเนรคุณพร้อมสั่งลบทุกอย่างให้หมด จากกรณีน้ำเพชรอิสรีร้องไห้เผยความในใจขณะไปประกวดเวทีหนึ่งหนูอยากลบภาพจำมิสแกรนด์ หนูไม่ได้เบลมว่าเวทีเขาไม่ได้ให้อะไรหนูเขาให้มามากเขาให้โอกาสหนู แต่หนูอยากให้ทุกคนจำหนูในฐานะน้ำเพชรอิสรีได้ไหมที่ไม่ใช่น้ำเพชรมิสแกรนด์ได้ไหม หนูพยายามทุกอย่างตั้งแต่ประกวดจบทำ ยูทูบ ทำเพลงพยายามให้ทุกคนเห็นว่าน้ำเพชรท็อป ยี่สิบ มิสแกรนด์สามารถมาอยู่ในวงการได้แต่ทุกคนจำหนูในชื่อน้ำเพชรมิสแกรนด์ไม่มีใครจำชื่อหนูจริงๆเลย ต่อมาบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลก็ออกมาเคลื่อนไหวฟาดรัวๆทั้งว่าเนรคุณไลฟ์ฟาดยังผ่านไปไม่ถึงสองปี การกระทำไม่น่ารักเลยมันน่าเกลียดจนต้องให้หลุดพ้นจากคำว่าแกรนเลยจำไว้ว่าเกิดจากแกรน ความสามารถอย่างอื่นไม่มีอะไรฉะนั้นคนจะไม่จำเป็นเรื่องอื่นนอกจากแกรนกินความมั่นมาจากไหน รอให้เป็นยาย่าก่อนแล้วค่อยมาพูดแบบนี้ล่าสุดณวัฒน์โพสต์ประกาศจากมิสแกรนด์เรื่องยุติใช้ชื่อและตำแหน่งมิสแกรนด์ของน้ำเพชรอิสรี พร้อมแคปชั่นด้วยว่าให้ลบทุกอย่างรวมถึงรูปคู่กับมิสแกรนด์ที่ยังมีสัญญาอยู่กับทางบริษัทเช่นรูปคู่กับชาลอต ให้เสร็จสิ้นไม่เกินเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ หนึ่งสเสือคอควาย สองศูนย์สองสาม หากหลังจากเวลานี้หมายถึงยินดีชำระค่าลิขสิทธิ์เสียค่าใช้จ่ายทุกกรณีหากถ้ายัง มีการปรากฏอยู่จึงประกาศต่อสาธารณะเพื่อเป็นหลักฐานทางกฎหมาย